สวัสดีครับ วันนี้ต้องบอกว่าเป็นเกียรติอย่างมากที่ NIA ได้เชิญ Thai Union มาแชร์เกี่ยวกับเรื่อง Innovative Organization นะครับ เราเองก็ได้รับรางวัลเกี่ยวกับเป็น Large Organization นะในการองค์กรนวัตกรรมขนาดใหญ่นะครับ ต้องบอกว่า เราอยากจะแชร์ว่ามันมามีความเป็นมายังไงนะครับ เริ่มต้นจากบริษัทเราเองเนี่ยมี vision คือเป็น the world most trusted seafood leader carrying our resource to nature generation to come อันนี้ก็ค่อนข้างจะเคลียร์นะครับ เราคิดว่าการที่เราจะเป็นผู้ผลิตอาหารเนี่ยสิ่งสำคัญคือเราต้องให้ความเชื่อมั่นกับผู้บริโภคนะครับเราก็อยากในความยั่งยืนของธุรกิจเรา เพราะฉะนั้นเรามองภาพว่า sustainability เป็นจุดหนึ่งมีความสำคัญนะครับ Mission ของเราเป็น leading agent of change นะฮะ make positive difference to consumer and customer นะฮะใน category ที่เราจัดการอยู่ อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่เราให้เห็นว่าการที่เรามี size นะฮะของ scale ที่ค่อนข้างใหญ่แล้ว เราสามารถจะสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่ทางด้านผู้บริโภคนะฮะผลิตอาหารซึ่งตอบสนองผู้บริโภคที่ดีนะครับ และก็คู่ค้าของเราด้วยเรา take care ทุกคนนะครับ Goal ของเราที่เพิ่งจะออกมาไม่นานนี้ก็คือ healthy living healthy ocean นะครับ ผลิตภัณฑ์ของเรา portfolio ที่เราผลิตออกมาเราจะ take care consumer โดยหาผลิตภัณฑ์ที่ตอบสนองความต้องการและให้คุณภาพนะครับกับผู้บริโภคทางด้าน โภชนาการนะครับ แน่นอนว่าเราใช้ทรัพยากรจากท้องทะเล เราก็ต้องการดูแลท้องทะเลด้วย เพราะฉะนั้น Healthy Ocean เป็นจุดหนึ่งที่เราจะมองภาพว่าทำยังไงให้ท้องทะเลเนี่ยสามารถมีความอุดมสมบูรณ์อยู่ต่อไปนะครับ เรามี 6 strategic pillar ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่หนึ่งในจุดที่สร้างความเข้มแข็งของบริษัทนะครับ Global Innovation เป็นหนึ่งใน strategic pillar ซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดในรายละเอียดต่อไปนะครับ Sustainability ก็เป็นอีกจุดหนึ่งซึ่งเราค่อนข้างจะภูมิใจเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมาเราได้เป็น number 1ของ DJSI ของโลกในด้าน Food นะครับ Merge Acquisition นะครับ บริษัทเราเติบโตขึ้นมาจากการรวบรวมหลายหลายบริษัท ซึ่งก็เป็นจุดหนึ่งซึ่งทำให้บริษัทเราเข้มแข็งมาถึงวันนี้นะครับ Operation Excellence เรามีโรงงานอยู่ทั่วโลกนะครับ แล้วก็การที่เรามี Operation Excellence ทำให้เราสามารถสร้าง Network ในการผลิตที่ทำให้เข้มแข็งได้ Strategic Sourcing อย่างที่ทราบกันว่าบริษัทเราเป็นบริษัทที่ผลิตปลาทูน่าใหญ่สุดในโลก เพราะนั้นเราต้องมีการ sourcing ที่เข้มแข็งนะครับ ปลาทูน่าในท้องมหาสมุทรทั่วโลก เราสามารถที่จะ take care ว่าจับอย่างมีความรับผิดชอบ responsible sourcing นะครับ จุดสำคัญที่สุดก็คือคนนะครับ global talent development เนื่องจากเรามีบริษัทอยู่ทั่วโลกในประเทศไทยก็มีอยู่หลายบริษัท การที่เรามี talent pool ก็เป็นจุดหนึ่งที่เราสร้างความเข้มแข็งให้บริษัทได้นะครับ อันนี้มาพูดถึงเรื่ององค์กรนวัตกรรมนะครับ จริงๆแล้วถ้ามองภาพสไลด์ทางด้าน ซ้ายมือนะครับ เราจะมองเห็นได้ว่า เราเป็นหนึ่งของ corporate function ซึ่งเป็นหนึ่งในองค์กรนะครับ เป็นกลุ่มองค์กร ซึ่งทาง Thai Union คิดว่าเป็นองค์กรที่มีความสำคัญและสร้าง ความเปลี่ยนแปลงให้ทางด้านบริษัทเรา การ operate ใน business นะครับ เรามี 3 กลุ่มใหญ่ๆ คือกลุ่ม ambient คือกลุ่มปลากระป๋องนะครับ กลุ่ม frozen หรือ chill นะครับ อันนี้ก็เป็นอาหารแช่แข็งอาหารแช่เย็น และกลุ่มทางด้าน value added และอาหารสัตว์เลี้ยงนะครับ pet care เรา take care นวัตกรรมทั้ง 3 กลุ่มนี้นะครับ โดยถ้ามองภาพมาทางขวามือจะเห็นว่าองค์กรนวัตกรรมของเราเนี่ยเรามี 2 ทางนะครับ เป็น global innovation และเป็น local regional innovation เพราะฉะนั้นเราจะมองภาพว่าการทำนวัตกรรมไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะ centralize นะเราต้องได้ทั้งนะฮะนวัตกรรมที่มาจากทางด้าน ประเทศต่างๆ ทางด้าน region ต่างๆ และนวัตกรรมที่เกิดการสร้างจากส่วนกลางนะครับ แต่ละทางเนี่ยเราจะมองทางด้าน global เนี่ยเราจะ develop เป็นเทคโนโลยีขึ้นมาเป็นแพลตฟอร์มของเทคโนโลยีทำความเข้าใจถึง consumer นะครับของโลกนะครับ แต่เราจะมาความเข้าใจตรงจุดนี้เราก็ต้อง connect ไปกับ local consumer ด้วยนะครับ จริงๆแล้ว consumer คงไม่มี consumer ของโลก เพราะนั้น consumer แต่ละประเทศ แต่จะมีเทรนด์ที่จะมาเป็นกลุ่มการเทรนด์อย่างเช่นณวันนี้เราคงได้ยินเกี่ยวกับเรื่อง plant based นะครับหรือ alternative protein มันก็เป็น consumer trend ของโลกนะครับ แต่ละประเทศก็จะมีการที่ apply เทคโนโลยีลงไปในแต่ละประเทศที่มีความแตกต่างกันนะครับ เพราะนั้นการทำงานเราจะเห็นว่าเราจะสร้างนวัตกรรมทั้งส่วนที่เป็น global และก็ region นะครับ จะ balance ยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายต่อไป เนื่องจากการที่เราสามารถที่จะ ต้องบอกว่าใช้เทคโนโลยีแบบ global นะฮะเราใช้เป็น global game อย่างที่เมื่อกี้ผมพูดเรื่อง alternative protein เราสามารถจะสร้างเทคโนโลยีขึ้นมา แต่เวลาการที่เรา apply ลงไปเนี่ยเราสามารถจะ ต้องบอกว่า implement เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยลงไปในแบรนด์ของเราที่มีอยู่ทั่วโลกทำให้เราสามารถ connect กับ consumer ได้ทั่วโลกเลยนะครับ จริงๆแล้วเรามีแบรนด์ ซึ่งตอนนี้เป็นแบรนด์ นำของหลาย ๆ ประเทศในหลาย ๆ ทวีปทำให้เราสามารถจะ connect กับ consumer localize และ apply ลงไปใน market นี้แต่ละประเทศทั่วโลกได้ โดยใช้เทคโนโลยีที่เราสามารถจะ develop ในระดับโลกนะครับ ถามว่า Global Innovation Center เกิดขึ้นมาเนี่ยจริงๆแล้วก็ไม่ได้นานเลยนะครับ เรา take care อะไร เราจะมองภาพว่าเราจะมองว่าเรามองหา area ใหม่ๆนะครับที่อยู่ทางด้าน Deep Tech นะฮะทางด้าน Food Research Technology นะครับเราผลิตภัณฑ์ผลิตเราผลิตนะฮะ new products ขึ้นมา product ซึ่งอาจจะวันนี้ยังไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ process ที่สำคัญมากก็คือว่า process ในการผลิต ยอมรับว่าโรงงานปลากระป๋องเราเนี่ยก็เปิดมา 40 กว่าปี process ก็ยังไม่มีความเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ เมื่อเราก็มองภาพว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยหลาย ๆ อุตสาหกรรมมีการเปลี่ยนแปลงในการเอา process ใหม่ ๆ ในการผลิตเพิ่มขึ้น เราก็มองภาพว่าเทคโนโลยีสามารถจะเอาเข้ามาได้ แล้วก็ improve process ที่เกิดขึ้น เทคโนโลยีในการผลิตต้องบอกว่า packaging นะครับบรรจุภัณฑ์ก็เป็นเทคโนโลยีที่มีความสำคัญทำไงให้ตอบสนองถึงความต้องการของ consumer ได้นะครับ และสิ่งสุดสำคัญก็คือเราสามารถจะเอา opportunity ในการที่ใช้เทคโนโลยีที่เรา develop ในโลกนะฮะใน global center เนี่ยนะครับในศูนย์ global สามารถจะ apply แล้วก็สร้างต้องบอกว่าสร้างบุคลากร เพราะเราก็ใช้ opportunity ในการ integrate กับคนของเราที่จะ apply เทคโนโลยีนี้ลงไปในที่ต่างๆ ทั่วโลกนะฮะอย่างเช่นโรงงานที่เรามีอยู่ทั่วโลกนะครับต้องบอกว่าองค์กรนวัตกรรมของ Thai Union จริงๆแล้วก็เกิดขึ้นมาได้ไม่นานนี้เองนะครับ เปิดปี 2015 โดยที่เราเริ่มสร้าง Global Innovation Incubator หรือภายในเราเรียกว่า GII นะครับ เป็นต้องบอกว่าเป็นศูนย์นวัตกรรมของเราที่สร้างอยู่ในมหาวิทยาลัยมหิดลเลยนะครับแล้วก็มีการทำงานร่วมกันกับหลายมหาวิทยาลัยนะครับ ไม่ใช่แค่มหิดลอย่างเดียว แล้วเราก็ได้ต้องบอกว่าโชคดีที่รับการสปอนเซอร์ partially จากทางด้าน BOI นะครับ ในปี 17 เนี่ยเราเริ่มที่จะบอกว่ากลางปีขึ้นไปหน่อยนะฮะ extend collaboration ของเราใน Open Innovation โดยที่ได้ขยาย network ของเราออกไปหลาย ๆ industry นะครับโดยทั้งมหาวิทยาลัยหลาย ๆ มหาวิทยาลัยทั่วโลกเลยนะครับจริง ๆ แล้ว ในปี 19 เนี่ยเราได้ขยายศูนย์มาเป็น GIC หรือ Global Innovation Center นะครับ อยู่ที่ Head Office ของเรา เราก็ได้ convert ไอ้ศูนย์ GII เราเป็น Space F ซึ่งก็เป็นการก่อตั้ง Space F ครั้งแรกในปี 19 ร่วมกันกับ NIA แล้วก็มหาลัยมหิดลบอกว่าเป็นที่น่าตื่นเต้นมาก เพราะว่าเป็นศูนย์บ่มเพาะเป็น Incubator Accelerator ของ Food Tech Startup ครั้งแรกนะครับของประเทศไทย และเป็นศูนย์ที่รวมของโลกด้วยนะครับหลังจากนั้นแล้วเราก็ยังได้มีการเปิดตัวนะฮะสร้าง Corporate Venture Capital ซึ่งมาเป็นจะบอกว่าเป็นอีกแขนหนึ่งในการลงทุนในการ Food Tech Innovation Startup นะครับ ในปี 2020 นี้ก็เกิด batch ที่ 2 ของ Space F นะครับ และในปีนี้ก็จะจบแล้วนะฮะ แล้วก็จะเกิด batch 3 ในปีหน้า เพราะนั้นเราจะเห็นว่ามันมี journey ของ innovation ของเรานะครับ ซึ่งก็น่าตื่นเต้นมีการ improve ไปเรื่อยๆนะครับ evolve ตัวเอง Innovation ในกลุ่ม Thai Union ไม่ใช่มีแค่ corporate นะครับ เรายังมีการผมอธิบายว่ามีการทำงานร่วมกันกับทาง academic แล้วนะครับ มองหา synergy กับ government หลาย ๆ หน่วยงานนะครับ เรายังทำงานร่วมกันกับภาคเอกชนหลาย ๆ บริษัทด้วย โดยเฉพาะ supplier manufacturing ทั้งหลายแหละที่สามารถจะสร้างเครื่องจักร เพราะจริง ๆ แล้ว การที่เรามี corporate innovation ไม่ใช่ว่าเราต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเอง อันนี้ก็มองภาพว่า open innovation จะเป็นจุดเปลี่ยนนะครับที่สร้างนวัตกรรมให้ ผมอธิบายเรื่อง Space F ไปแล้วนะครับ ที่สำคัญก็คือว่าเรามี corporate venture ในการ invest นะครับ ถามว่าใน Thai Union เรา structure เราเป็นยังไง นะครับ ศูนย์นวัตกรรมของเราจริงๆแล้วมี 3 ขา ดีในรูปขามันในแนวนอนนะครับ ก็คือ Science and Research นะครับ ก็หนึ่งเราเรียกว่า S&R เป็นขาหนึ่งที่มองภาพเป็นการวิจัยระยะยาวนะครับ ดู Deep Science นะครับ แล้วก็มีนวัตกรรม ที่อยู่ที่เราเนี่ยก็หลายสิบท่านนะครับ ทางด้านเฉพาะ Science and Research ก็เป็นการทำวิจัยจริง ๆ วิจัย ในขั้นนั้นลึกนะครับ เรามีทีมที่เรียกว่า T&D หรือ Technology Development ก็เป็นอีกทีมหนึ่งซึ่งจะเป็น Applied Science นะครับ ทีมนี้คือจะดึง Science Research ขึ้นมา แล้วก็ Apply ลงไปทำงานร่วมกันกับโรงงานทำงานร่วมกันกับ คือเอาการวิจัยมา commercialize นะครับ เราจะเห็นว่าเป็นหน่วยงานที่ทำงานร่วมกันกับหลาย ๆ หน่วยงานข้างนอกด้วยนะครับ แล้วก็สามารถจะเอางานวิจัยออกมา commercialize นะฮะก็จะบอกเอาขึ้นห้างให้ได้ไม่ให้ขึ้นหิ้ง 3ก็3 pillar ที่ 3 ก็คือ innovation support innovation support นี่สำคัญมาก เพราะเป็นหน่วยงานที่ผมเรียกว่าเป็น toolbox นะครับ เป็นกล่อง เครื่องจักร เพราะว่าทุกคนก็มาดึงใช้ได้นะฮะเป็นหน่วยงานที่เสริมหน่วยงาน 2 หน่วยงานแรก อย่างเช่นนะครับ การทำ intellectual property นะครับ การทำ sensory นะครับ การทำ commercialization นะครับ การทำ regulatory เพราะฉะนั้นอย่างว่า regulatory ก็เป็นหน่วยงานหนึ่งที่มาช่วย enabling การทำนวัตกรรมนะครับ เพราะฉะนั้น 3 หน่วยงานนี้ต้องทำงานร่วมกัน โดยที่มี business นะครับเป็นคนที่ให้ direction นะฮะเรามี business ของเราก็คือทางด้านปลา ทางด้านกุ้งนะฮะ ทางด้านโรงงาน ทางด้าน productivity pet care alternative protein medical food นะฮะ supplement marine ingredient business แต่ละ business unit ก็จะมี ต้องบอกผู้บริหารของ business unit นั้นให้ direction กับทีม GIC ของเราว่าจะไปทางไหนนะครับ ถามว่า area ของเราเนี่ยนะครับทางด้านการวิจัยของเราเนี่ยเรามองตั้งแต่ deep science นะฮะ fundamental research เรามองภาพว่าปลามันมายังไงแล้วมันจะให้ตั้งแต่ถึง DNA footprint พูดจริงแล้ว เราบางคนจะบอกว่าเรามองถึงขนาด <coughs> เทคโนโลยีซึ่งเป็น very deep science ระดับ DNA เราดูทางด้าน health and wellness อย่างที่ผมพูด healthy living healthy ocean ไปแล้วว่าเราต้องมองภาพว่าผลิตภัณฑ์ของเราออกมาเนี่ยมันต้องมีสามารถจะ deliver nutrition โภชนาการให้ผู้บริโภคได้ดีนะครับเพราะเรามองด้านนี้ก็เป็นจุด driver ของ consumer จุดหนึ่งว่าอยากจะให้ผลิตภัณฑ์อาหารมันไม่ใช่แค่อาหารที่อร่อย แต่มันต้องเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพนะฮะ processing ผมอธิบายว่าเราต้องหาเทคโนโลยีในการผลิตใหม่ๆขึ้นมานะครับ โดยผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ก็ต้องหาเทคโนโลยีด้วยนะครับ packaging โดยเฉพาะตอนนี้เรามองว่า packaging จะต้องดีกับ ต่อกับโลกเรานะฮะกับ sustainability เพราะนั้นจะเห็นว่า packaging ไม่ใช่แค่สวยหรือแค่สะดวก แต่มันจะต้องดีกับโลกเราด้วยนะครับ sensory อย่างที่เราว่าเราทานอาหาร ต้องอร่อยใช่ไหมครับ อร่อยอะไร อร่อยอะไรคืออร่อยนะครับ เพราะนั้นตรงจุดนี้และคนไทยอร่อย คนอังกฤษอร่อยไหม เรามองภาพทั่วโลก เพราะนั้นเรามองภาพว่า consumer แต่ละคนมีความต้องการและ demanding แตกต่างกัน เราก็ต้องหาสุขภาพสุขลักษณะของการกินให้แตกต่างกันด้วยนะฮะ Marine ingredient ก็คือproduct ที่เรานำเสนอออกมาอย่างเช่นนะครับ fish oil collagen ทั้งหลายแหล่ก็เป็นหนึ่งใน ผลิตภัณฑ์ที่ออกมาจากทางศูนย์นวัตกรรมของเรานะครับ ทางด้านกุ้งหรือทางด้าน Premium Pet Care นี่ก็เป็นอุตสาหกรรมทางด้านที่เราใช้นวัตกรรมในการผลิตนะครับ ถามว่า pipeline management ของเราเป็นยังไง เอาง่ายๆ อันนี้ผมคงไม่อยาก เจาะลึกเพราะว่าหลายๆคนก็คงทราบแล้วนะครับ เรามีการใช้ stage gate ในการ manage pipeline นะครับ เราศึกษาโดยจะมีการใช้ searching exploring นะฮะ ideate นะครับ ก็ design thinking ก็เป็น process ที่คงทุกคนก็พอเข้าใจนะครับ หลังจากเรา ideate มาได้นะฮะ ต้องคิดให้ลึกนะครับ ถ้าคิดตรงจุดนี้นะฮะ มี empathy เข้าใจว่าเราจะทำอะไร และมีประโยชน์ยังไง เอาไปใช้ยังไง เราถึงดึงทั้งหมดนี้เข้ามาในการทำ research and development นะครับ research มันเป็นขั้นตอนเดียวนะครับ ในการทำ innovation เพราะนั้นจะบอกว่ามันไม่ใช่แค่ R&D เราต้องเข้าใจถึง business feasibility และหลังจากนั้นแล้วเราจะ launch นะ product ออกไปยังไง และที่สำคัญคือไม่ใช่ว่า launch แล้วหรือต้องบอกว่าปล่อย product ออกไปแล้วแล้วไม่ดูแลต่อไป เราต้อง continue ที่จะ monitoring นะฮะว่า post launch product นี้ยัง perform ไหมนะ consumer ตอบรับยังไง ทุกขั้นตอนเราต้องมีการใช้ stage gate ในการตัดสินใจนะครับ เราจะมีทีมที่ตัดสินใจว่านวัตกรรมตัวนี้ควรจะออกหรือควรจะหยุดนะครับ หรือควรจะมีการเปลี่ยนแปลง ครับ ต่อไปที่เรามองภาพว่าการทำนวัตกรรมเนี่ยจะทำด้วยตัวเองเนี่ยคงไม่ง่ายนะครับ ถึงศูนย์นวัตกรรมเรามีคน100กว่าคนเป็นปริญญาเอก 3-40 คน แต่เราก็ไม่คิดว่าเราจะเก่งทุกอย่างไป การที่เราทำงานร่วมกันกับคนอื่นเนี่ยสามารถที่เราจะไปดึงคนเก่งๆที่อยู่ในหน่วยงานอื่นๆ มาช่วยเราได้ อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่เรามองภาพว่า Open Innovation และ Collaboration เนี่ยจะเป็นจุดเปลี่ยนในการสร้างนวัตกรรมนะครับ ณ วันนี้เรามีงาน ต้องบอกว่างานวิจัยนะครับร่วมกันกับมหาวิทยาลัยเกือบทุกมหาวิทยาลัยทั่วประเทศไทย นอกจากนั้นเรามองภาพว่าเราต้อง extend ตัวเองเนี่ยออกไปนอกประเทศนะครับ เรามีงานวิจัยกับหลาย ๆ หน่วยงานนะครับของหลาย ๆ ประเทศและหน่วยงานของเอกชนด้วยนะครับ อย่างเช่นอันนี้พูดง่ายๆ Nofima นี่คือหน่วยงานทางด้านปลาของนอร์เวย์ต้องบอกเป็นหน่วยงานที่เก่งมากของระดับโลก เราก็มี collaboration กับเขานะครับ Call Horbians อยู่ที่อเมริกา SCG PTT อันนี้เราคงรู้จักนะครับ เรามองตั้งแต่ระดับ packaging processing นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเทคโนโลยีใหม่ ๆ ที่เกิดขึ้นนะครับ Space F อันนี้สำคัญมากเพราะว่าเป็นต้องบอกเป็น the first global food tech startup ที่มี incubator accelerator นะครับ โชคดีที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าทาง NIA ก็ได้ทำการร่วมกันกับเรานะครับที่ support การสร้าง Space F อันนี้ก็ต้องเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เรามองเห็นภาพว่า Food Tech ในประเทศไทยนะ Startup เนี่ยอาจจะยังไม่เข้มแข็งมาก เราต้องการจะสร้างความเข้มแข็งของ Food Tech Startup ซึ่งก็จะเป็น Foundation ของ Food Industry ต่อออกไปนะครับ ใน Space F จริงๆ แล้วเรามี 9 นะครับ sector ที่เราดูอยู่นะฮะ Health Wellness Biochemical นะฮะ แล้วก็ Chemical นะฮะ Smart Manufacturing นะฮะ เราเคยได้ยิน Industry 4.0 จริงๆ แล้วอุตสาหกรรมในประเทศไทยเนี่ยในทางด้าน Smart Manufacturing ยังต้อง invest ต่อไปอีกเยอะนะฮะ Smart Food Service นะครับ Packaging Solution Alternative Protein Novel Food Ingredient นะฮะ Food Quality and Food Safety และ Restaurant Technology ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยจะเห็นว่าเป็นเทคโนโลยีทั้งหมดที่จะเราเห็นว่าจะมา driven industry ของทางด้านอุตสาหกรรมอาหารต่อไปนะครับ การทำงานก็คือตั้งแต่ว่าเราไม่ take equity ที่สำคัญนะครับที่ startup เข้ามาตรงนี้ แต่เราเอา startup เข้ามาช่วยเขาในการ learn earning สร้าง network ให้เขานะครับ run proof of concept นะครับเป็น mentoring เขาให้เขาเติบโตขึ้นมาเป็นบริษัทที่สามารถสร้างความสำเร็จได้ และในที่สุดก็คือช่วยเขาหาเงินทุนนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้ก็มีหลายสตาร์ทอัพ อันนี้ผมจะพูดเรื่องเฉพาะ alternative protein นะครับเอาเป็น area หนึ่งที่ Thai Union ความสนใจมาก ก็มีหลายนะครับที่ plant based นะครับ ก็จะมีบริษัทชื่อ Karana ของสิงคโปร์ Let's Plant Meat นะครับที่มาจากคนไทยที่เชียงใหม่นะฮะมอ Meat นี่ใช้เห็ดแกรงนะครับ จากทางภาคใต้นะฮะออมลิงนี่ก็เป็นทำ oatmeal นะครับ Insect Protein ก็มีหลายบริษัทนะครับ แล้วก็ Cellular Meat Advanced Meat มาจากฮ่องกง เราจะเห็นว่าแค่เทคโนโลยีนี้เราก็จะเห็นว่ามีหลากหลายมากเป็นสตาร์ทอัพที่เข้ามาอยู่ในโครงการ Space F แล้วก็เป็นสตาร์ทอัพที่ค่อนข้างน่าสนใจนี่เป็นตัวอย่างให้เห็นนะครับทาง Thai Union เองจริงๆแล้วเราก็ลงทุนไปหลายบริษัทมากเลยนะครับ จริงๆแล้ว Venture Capital ของเรา เริ่มต้นตั้งแต่ Q2 จนถึง QQ2 เนี่ยนะครับเราลงทุนไปหลายบริษัทแล้ว คงไม่ต้องพูดมากนะครับจริงๆแล้วมีออกข่าวออกได้แล้ว ก็จะเห็นว่าเราไม่ได้หยุดอยู่เฉยแค่ สร้าง Space F แต่เราก็ยังลงทุนและเราเชื่อมั่นว่าบริษัทสตาร์ทอัพพวกนี้ก็จะมาช่วยสร้างเสริมให้บริษัทเราเข้มแข็งต่อไปนะครับ ถามว่าการที่เป็น innovation drive นะครับ โดยที่ทั้งภายในและภายนอกการทำงานร่วมกันเนี่ยเป็นยังไงนะครับ จุดหนึ่งก็คือการสร้าง culture นะครับ culture ของบริษัทเนี่ยเรามี 6 value นะครับ of attitude นะครับ จะเห็นว่า innovative เนี่ยเป็น 1 ใน 6 นะ core value ของบริษัทนะครับ ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทุกคนในบริษัทเนี่ยต้อง practice innovative ด้วยจุดนี้โดยที่คือเรามองภาพ innovative ก็คือ constant curious คือต้องยอมรับความเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็คิด คือมีการคิดต่างได้นะครับแล้วเราคิดว่าการที่คิดต่างเนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่ช่วยสร้างเสริมการคิดนะฮะคิดบวกแล้วก็สร้างนวัตกรรมให้กลุ่มบริษัทเรา นะครับ เรามีการใช้ Market Insight แล้วก็สร้าง Consumer Engagement นะครับ มีเทคโนโลยีหลาย ๆ อย่าง เช่น Social Listening Focus Group Consumer Engagement นะครับ เรามีการทำ Home Use Test นะครับ เราดึง คนของ Thai Union ไม่จำเป็นที่ต้องอยู่ในองค์กรของนวัตกรรมเรานะครับ มาสร้าง co-creation idea มี customer มี supplier มาทำงานร่วมกัน อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่หลาย ๆ คนก็สนุกนะครับอันนี้ก็ภาพที่เราทำงานกันเองเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ เรามี database ทำให้เราทราบว่าจริง ๆ นะวันนี้โลกเรามี Product มีผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ ๆ ที่เกิดขึ้นในโลก เราจะได้ต้องบอกว่า เข้าใจว่าณประเทศต่างๆณวันนี้มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ และเราก็คอยมองภาพว่าเทรนด์ของโลกคืออะไร consumer เปลี่ยนเป็นยังไง เราดู patent นะสิทธิบัตรของโลกว่ามีใครเขาจดสิทธิบัตรอะไรบ้างในโลกทำให้เราเข้าใจ landscape ในการทำ patent ของโลก ใครๆเขาไป protect ตัวไหนแล้วเราจะไปยังไง เราจะเดินยังไง เพราะว่าหลาย ๆ ทางเนี่ยถ้าเราไม่ invest ทางด้าน intellectual property เราก็จะถูกนะฮะกักกันที่ให้ตัวเราไม่สามารถจะดำเนินทางต่อไปได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจว่า คู่ค้าของเราคู่แข่งของเราหรือโลกเรามีการเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนแล้ว มันก็เราสามารถที่จะพัฒนานวัตกรรมของเราไปได้นะครับ อันนี้ต้องบอกว่า องค์กรของเราใช้ Open Discussion Environment คือต้องบอกว่าเรามีการ brainstorming มี idea wall เราเอาหลาย ๆ พนักงานในหลาย ๆ กลุ่มนะครับ เข้ามาร่วมกันทำงาน ไม่จำเป็นต้องเป็นคุณไม่จำเป็นคุณต้องไม่เป็นต้องเป็น พนักงานใน Global Innovation Center ก็ได้นะครับ เราได้สร้าง ต้องบอกโปรแกรมเรียกว่า Pre-Incubator ก็เป็นสร้าง Startup ซึ่งเกิดในบริษัทของเราเอง แล้วเราก็มีการ invest ใน Startup ของบริษัทเรา อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งก็สร้างผลิตภัณฑ์ออกมาได้ วันนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วนะครับ ก็น่าตื่นเต้น โดยที่เราก็ใช้ต้องบอกว่าพนักงานของเราเอง ไอเดียของเขาเอง แล้วเขาก็อยากจะสร้างเป็นบริษัทเล็ก ๆ ขึ้นมาในบริษัทเรา อันนี้ก็เป็นอะไรที่ ก็เกิดขึ้นแล้วนะครับ อย่างที่ผมพูดว่า culture ต้องเป็น cross team มันเราก็ต้องทำงานร่วมกันกับหลายหน่วยงานนะครับ เรามีการ contest นะครับ มีการแข่งขันในบริษัทเรา อันนี้ต้องบอกว่าทุกคน ที่อยากเข้าร่วม เพราะว่ามันก็สนุกไปด้วยนะครับ แล้วก็มีการให้รางวัลที่ทำให้เขาสนใจนะฮะ อันนี้ผมก็อยากจบด้วยรูปนี้นะครับ การ cross working team นะครับ ก็มี S curve team รูปนี้จริงๆแล้วเป็นรูปที่ถ่ายประมาณตี 2นะครับ ทุกคนก็คงดีใจที่จะได้กลับบ้านแล้วนะครับ ก็ การทำงานร่วมกันเราบอกทุกคนยังมี energy เต็มที่ถึงขนาดตี 2แล้วนะครับ ก็วันนี้หวังว่าที่ผมได้แชร์มาก็เป็นอะไรที่ให้ประโยชน์ได้กับทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ